สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเนสตาโฮเทลนะครับเนสตาโฮเทล อยู่ตรงข้ามทะเลดานังเนี่ยครับข้างหน้า อยู่ดานังนะครับ วันนี้ จะพากันเดินไปดู พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่นี่นะครับ ตามไปดูนะครับว่า มันมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแบบไหนตอนกลางคืน ว่ามีเยอะแค่ไหน ตามไปดูนะครับ นี่โรงแรมเขาอยู่นี่อาหารเช้าเขาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนเช้าเนี่ย <coughs> ไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะครับ ผมกำลังพาทุกท่านไปดูนะครับ ตอนนี้รถแท็กซี่เปิดประทุนก็มีนะครับนี่ <laughs> แท็กซี่เปิดประทุน เออ เออ แท็กซี่เปิดประทุน <laughs> ฟูนไหม beautiful ไหม เขาว่าหลานข่อย beautiful มันว่า พอเลยแล้วฟูนมองได้ข่อยว่า หลานข่อย beautiful มันว่า อ้าว ตอนนี้ผมจะถ่าย สี่แยกเมืองดานังนะครับ ว่า น่าดูน่าชมกันนะป้ายไฟเขาน่าดูมากเลย จะข้ามไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ จะข้ามไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ มาถึงแล้วครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เมือง ดานังนี่ครับนี่ โอ้โห เก๋าปีนท้องก็มีนะ เก๋าปีนท้องก็มีนะครับ
แม่ถือดูหน่อยดิ
Tầm bậy tầm bạ.
เอาอันใหม่
Bao nhiêu người? Bao nhiêu người?
น้ำพุ่ง
แม่เป็นผู้หญิงแม่ทำง่ายกว่า แม่ไม่โฆษณาของหนูสิ
เอ้ย
ไม่กลัว หอยค่ะ
เอ อชนะแล้ว
เอาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเท่าไหร่
ไม่ก็คิดเป็นโลไง
เราได้เป็นกิโล
Chính
อ๋อเป็นกิโล เราดู
อันนี้
หอยงวงช้างแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นบ้าง นี่คือพิพิธภัณฑ์สนามมันนี่ปูรัสก้านะครับเนี่ย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมันนี่กั้งยักษ์โอ้โห กั้งยักษ์ กูดิกั้งยักษ์ดูดิกั้งยักษ์ โอ้ยกั้งยักษ์เหมือนกับหนังเรื่องอะไรนะ
เหมือนตัวอะไรไม่รู้
หนังเรื่องอะไร
ที่มันหดเป็นลูกบอลน่ะ
อ๋อกิ้งกือหกิ้งกือกลม กิ้งกือกลม นี่ราชก้านี่ ราชก้าโอ้โหนี่คือพิพิธภัณฑ์สนามที่ดานังนะครับ นี่ ราชก้านะครับ เยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะมากเยอะมาก ปลานอนก็มีเหรอนี่ โอ้ยปลานอน โอ้โห โอ้ยหอยนางรมโอ้โหสดๆกันทั้งนั้น อันนี้ล็อบสเตอร์ครับล็อบสเตอร์ 1,950,000 บาทต่อกิโล
อันนี้กุ้งมังกรที่ใหญ่
โอ้โห ปูนะครับเนี่ยอยู่ในตู้ก็มีเยอะแยะเลยครับเนี่ย มังกรสีแดงก็มีเหรอนี่ ล็อบสเตอร์สีแดงโอ้โห ราชก้ายักษ์นะครับโอ้โหราชก้ายักษ์ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ ผมพามาดู พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เมืองดานังครับ มาดูก่อนมาดูก่อน เยอะมาก หอยงวงช้างนี่ครับหอยงวงช้างซาซิมิครับว่า โอ้โห เจ๋งจริงๆเจ๋งจริงๆ เจ๋งจริงๆเจ๋งจริงๆ 950,000เงาะง่ายหลายเนาะเยอะเยอะมากเลย โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใหญ่มาก ล็อบสเตอร์กุ้งมังกรเยอะมาก เยอะมากเลยครับพี่น้อง เยอะจริงๆเยอะจริงๆ อันนี้ลายเสือนะครับนี่ ลายเสือกุ้งลายเสือ ทะเลเวียดนาม โอ้เฉพาะ หอยนางรมก็เยอะมากเลย หอยนางรมเยอะมากเลย อ้าว กั้งเลี้ยงใส่แบบขวดน้ำก็มีเนาะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากสุดยอดมาก อันนี้คือปลาไหลนะครับ ปลาไหลเวียดนามนั่นนี่ครับ ใหญ่มากครับผมเคยเห็น YouTube อยู่ว่าฟาร์มเขาทำยังไง มันมีฟาร์ม ตอนเขาเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มโอ้โหเยอะเป็นล้านล้านตัว สุดยอดเลย แต่ที่จริงแล้วคนญี่ปุ่นก็มีข้าวหน้าปลาไหลเนาะ
ญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามนะปลาไหลถือว่าเป็นอาหารเสริมพลังเขา
โอ้เป็น
อันนี้คือ
เดี๋ยวผมมาจับหอย งวงช้างให้ดูนะครับ ผมไม่เคยจับนะนิ่มมากเลยครับหอยงวงช้าง นิ่มมากเลยครับ ตัวนี้ประมาณ2 โลนะนี่ หอยงวงช้าง ประมาณ2 กิโล ใหญ่มาก วางลงนี่ก่อน เข้าแขนเลย
Con này chắc phải hơn 1 ký đấy anh nhỉ. Con đi
Anh ơi, rồi anh chung giờ bán hải sản anh nhá, mình cả nhà đây nhà em bắt có rồi và em không biết đấy. Cả nhà bếp cho lên, anh hỏi mấy cái bạn order ấy.
Để em nói bạn order.
Dạ rồi, anh hỏi là cái bạn order.
เดี๋ยวก็นี่ผู้จัดการมาเพราะว่านี่เล็กนี่เล็กนี่ใหญ่
ได้การเลยหมอ อันนั้นอะไรอ่ะ หมุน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 ไปหา โอ้
อันนี้คือหอยงวงช้างตัวนั้นนะครับ เราจะมาทำซาชิมินะครับมา
ลื่นแบบลื่น
ลองดู
แล้วเราก็เดินมาทานด้วยกัน
ให้แม่เป็นคนชิมก่อน อ้าวชิมก่อนแม่ หวานไหมเหมือนกับกินที่ฮ่องกงไหม พยักหน้าแล้วยกสองโป้เลย ชมแม่ยกสองโป้แล้ว มาลองดู
ไปน้องตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเลื่อนเลื่อนมาเลื่อนมา
นี่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ดานังนะครับ เป็นจานๆมาแล้วครับ โอ้ น่ากินน่ากิน
กั้งเรามาแล้ว เดี๋ยว เข้าไอ้โคกบอลอยู่บอกล้วนไปเลย เนื้อปู เนื้อปู อันนี้เขาจะ
เขาจะไปแกะ
เปิดหน่อยฝน
นี่เบิดเลย
ปูไข่อ่ะ
ปูไข่
พ่อแม่เอาไปหนึ่งฝา
ปูแบบว่า
ตัว original ไง หลังจากกิน อาหารเสร็จนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ อาหารทะเลเมืองดานังแล้วก็จะเดินลงจากชั้นสอง จะกลับไปห้องพักแล้วนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน วันนี้ อิ่มมากเลย อิ่มมาก อิ่มมากเลยอิ่มมากเลย
เดือนนึง20,000
ผู้จัดการสาขา ครับครับครับ